ไฟแดง สีเดียวจะนี่ตก
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหรือเปล่าใช่ไหม อ่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะ ในเมืองกรุงเทพนะครับ วันนี้ก็มาขับรถเล่นนะ ดูครับ อ่าวันหยุดเทศกาลรถก็ยัง ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ครับวันนี้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ อืม นะครับ จะไปไหนคอยติดตามกันต่อ มาลี่ สองนิ้วสิสู้ๆ เห็นแค่ภายนอกนะครับวัดศรีสรารามวัดหรือวัดพระแก้วนะ ดูคนและทรงน่าจะเยอะนะ จะม่นเข้าไปอยู่เหรอ ฮะ จะม่นเข้าไปไหม จะม่นจ้ะ เสื้อวีเดสวัสดีนะครับตอนนี้พบกับช่องเอไซอีกแล้วนะครับวันนี้เราเข้ากรุงเทพกัน ตอนนี้ผมอยู่หลังวัด วัดพระแก้วนะครับวัดวัดศรีศาสดารามผมดูบรรยากาศครับรถ ตุ๊กตุ๊กรถโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ โอ้โหไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้วันหยุดนะ วันนี้วันที่สิบห้านะครับสิบห้าเมษายนนะ โอ้โห ดู อันนี้เป็นแค่ด้านหลังนะครับอ้อมมาด้านหลังก่อนเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้ากันครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้านะครับที่คนมา นั่งเที่ยว จึ๊บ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  อันนี้ก็อยู่ด้านในแล้วครับ แอร์เย็นสบาย แต่ดูคน คนเยอะมาก เดี๋ยวจะจะพา เด็กบ้านนอก เด็กบ้านนอกครับ มาริดา มาริดา เฮ้ย <laughs> มาริดา สองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อย สู้ตาย เดินขาลากแน่วันนี้เจ้า โอ้อันนี้ก็ มาส่งพระบนห้างนะครับ ไม่ได้ร้อนเลยครับ อันนี้ พระทางอะไรเอ่ย มองกล้องหน่อย อืมสองนิ้วหน่อย สู้ไหม สู้ตายนะ แต่หน้าบูดมากเลยนะ ทำตัวให้มีความสุขนะครับ สาธุ อันนี้ก็ บรรยากาศนะครับ กว้างมากเลยไม่รู้จะเดินไปไหนดี มีแต่ร้านค้า แวบนี่ครับที่ต้องการ แวบ โอ้ นี่ก็รถสวยไหมครับ Triumph Speed Twin ยังหล่อเลย Brembo สวยงามเลยครับ โอ้โห ยี่ห้ออะไรเนี่ย โรลส์รอยนะ น่าจะเป็นโรลส์รอยตัว R นะครับ มีตัว R คันนี้ ได้ข่าวว่าเจ็ดสิบล้านนะ เจ็ดสิบล้านบาทนะครับ เจ็ดสิบล้านบาท คันละเจ็ดสิบบาทล้านบาทแล้วเนี่ยนะได้อะไรนะ
หนึ่งอย่าง
<laughs> ได้เดินนะ <laughs> คนเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ สยามเซ็นเตอร์ เดี๋ยวเขาจะมีเปิดให้เล่นน้ำกันแล้วเนี่ย นี่นะ ไม่ได้จะเล่นน้ำไหม ต้องเปลี่ยนชุดนะ ต้องใส่เสื้ออย่างนี้นะ เล่นเล่นเล่นยังไงเขาจะเปิดให้เล่นน้ำอยู่ สยามเซ็นเตอร์นะครับ พามาดูทำขนมนะครับ ขอบคุณครับ ชิมนะครับ อ้าวคนไปไหนวะ เข้ามาใกล้ๆสิคะ เอออยู่ห่างๆกระเดให้ใคร <laughs> ขนมนะครับ อืม หอมเลย หอมหอมหอม นะไม่ใช่ทำนะ ชิมดูแล้วก็ เหมือนลูกอม หวานหวานเปรี้ยวๆเต็มแล้วครับ เดี๋ยวดูว่าวิธีการตัดแล้วนะครับ
Они это выкладывают руками.
วิธีการตัด
Ну вот, видишь, они сначала закладывают этот карамель, и потом вот так вот ее тянут.
อืม อืม วันแล้วก็ตัดนะ
Видишь, что он делает?
อืม อร่อยไหมรสชาติเป็นไง หวาน เปรี้ยว โซนอะไร โซนอาหารนะครับ โซนอาหาร เดี๋ยวไปหาอะไรแพงๆกินกันก่อน ไปหาอะไรแพงๆกินไหม ไปหาอะไรแพงๆกินนะ อยู่แสงจ้ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าเราไปดูในร่มมันก็จะสว่างเอง นะครับกล้องก็จะเป็นแบบนี้แหละ ตัวเองไม่เข้าใจ ถ่ายรูปได้นะเห็นไหม เอาลงไปเล่น เฮ้ยไปถ่ายรูปในในโดมนะเข้าไปดิ เข้าไปได้ อืม ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ นี่ไง นี่ไงขึ้นมาสิ เห็นไหมก็ถ่ายรูปนะ เออ ชิบชิบ ก็วิดีโอไง ต้องถ่ายวิดีโอ เปิดปากนะครับ หน้าหล่อๆเปิดปากสิเปิดปากสิหน้าสวยๆเธอนะโชว์หน่อยสิเออ
จะไปให้รีบอันรูปเลยนะ
ถ่ายรูปมันจะไม่นิ่งนะ
มันบนิ่งเหมือนแต่ก็ยังได้ภาพอยู่
นี่ไงมองกล้องสิจะถ่ายให้ แชะนี่ไงแชะได้ตลอดเห็นไหม อีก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  แชะมุมสูงมุมสูงหน่อย ไม่ต้องยิงยี่ มุมมุมเสยหน่อย มองกล้องนะหนึ่งสองสาม เช๊เนี่ย วิดีโอมันก็เดินตลอดไงแต่เราก็สามารถถ่ายรูปนิ่งได้ไหม เราเล่นโทรศัพท์เป็นนะไม่เหมือนตัวเองนะนี่คือเด็กหน้าตาเด็กบ้านนอกนะครับ เด็กบ้านนอกพาเด็กบ้านนอกมาเข้ากรุงนะเริ่มจะไม่พอใจผัวแล้วนะ <laughs> ก็ กลับลงมาเอารถแล้วนะ นะครับ เอ โอ้โหหารถแล้วนะเปิดแป๊บเดียว รถเต็มเลย ไปเดินอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง สี่สิบบาทป่ะค่าจอดรถ ไปละกลับดีกว่า โอเค นี่คือ เส้นทางเราจะกลับบ้านแล้วกันนะ ออกจากสยามพารากอนนะครับ มีแต่คนเมืองนะแออัดยัดเยียดนะครับอันนี้ขนาดเป็นวันหยุดนะ วันหยุดรถก็ยังเยอะนะครับ อืมเดินทางกลับไป นวนครดีกว่า โอเคเราก็จะ ออกจากกรุงเทพสักทีนะครับ อืม มีแต่รถมีแต่ตึกราบ้านช่องแล้วก็ ทางลงทางด่วน นะวันหยุดวันที่สิบห้าเมษายนนะ ก็ มาเดินเล่นที่สยามพารากอนพอให้รู้นะครับ สรุปแล้วก็มี เดินก็เย็นแอร์ ไม่มีเงินซื้อของนะฮะ <laughs> เออไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับ อืมตอนนี้ก็เดินทางมาออกมาทางเส้นดอนเมืองวิภาวดีรังสิตนะ ก็กลับ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ae za channel ไม่มีอะไรก็วันหยุด แล้วว่าคลิปหน้าจะไปทำอะไรก็ ให้ดูนะนี่มีแต่ตึกรา มีแต่ตึกมีแต่นั่นนะครับ อืมในเมืองกรุงเทพนะนี่ครับ
สะพานควาย
อืม โอเคสวัสดีสวัสดีครับผม